สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ เรามาดูนะฮะ พี่โนทำอะไรนะครับ ขุดจิโปมนะ <laughs> โอ้ย มาหาขุดจิโปม อ้าว ได้เคี้ยวแล้ว กรุบกรอบกรุบกรอบแล้ว ลองขุดต่อนะครับ ยังได้กลิ่นจิโปมอยู่ ป๊าด นึกว่าเพิ่นทำอะไรนะฮะ เคี้ยวอย่างมันๆ นะฮะ โอ้ย จิโปมตาย <laughs> ดูนะ ป๊าด หลุมเบ้อเร่อเลยนะฮะ น้องขุด จันเจ้ารอนะฮะ จันเจ้ารอนะฮะ รอผมเดินไปประตูฝั่งโน้นนะครับ นี่ โอ้ย มองโน้น หมากหญ้าเสื่อนี่ โอ้ย เต็มหมดเลยนี่ ง่าย ไอ้ปัดออกให้ มุดแต่ป่าหญ้าเนี่ย เบิ่ง พากันมุดแต่ป่าหญ้า หญ้าเต็มเสื่อแล้วนี่ สงสารคนเก็บมั่ง หำเอ้ย อ้ายจะไปเลี้ยงน้องบ่ ฮะ บ่ จะไปเลี้ยงน้องบ่ กับลุงศรีบ่ ไปนอนเฝ้าทั้งวันนะครับ เมื่อวาน <laughs> ไปช่วยเลี้ยงน้องนะครับ นอนเฝ้า ถ้าน้องออกมาตอนไหน <laughs> กัดตอนนั้นเนี่ย โอ้ย แสบ ไม่มีตัวไหนแสบเท่าตัวนี้แล้ว เห็นไหม เอ้า เอ้ย มานอนหยังหม่องนี่ ฮะ มดแดงอันนี้โห กลิ้งไปกลิ้งมา มึนเลย งาน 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 มดแดงกัดบ่ <laughs> มดแดงกัดเอาเนี่ย มีสังนี่ ฮะ ฮะ ขี้ดื้อนี่ เบิ่งเสื่อนี่ มีแต่หญ้า ดื้อก็ดื้อ เบิ่งเอาแล้วคนเก็บหมากงาให้นั่นนะ มึง แสบนะครับ นอน เอาไปนอนขวยมดแดงบาดเดียว ไปรู้สึก ลุกแม่ ไปเบิ่งหนูดีไปเร็วๆ ไปเร็ว ไม่รู้หายไปไหนหมดนะฮะ น้องก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ ผมก็จะสำรวจนะฮะ รอบบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ก็บ้านเงียบกริบนะครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะ มีเด็กทำอะไรกันนะฮะ มาดูนะครับ มีเด็กทำอะไรกัน โอ้ย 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 ไอ้หนู วันเต็มเลยฮะ โอ้ย นู่น นาเดียก็อยู่นี่นะฮะ อนุนก็อยู่นี่นะ พี่โนกำลังวิ่งมานะครับ นู่น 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 วิ่งมาแล้ว มาแล้ว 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 หนุ่มหล่อของเรานะ พี่โน โนครับ มาเร็วไอ้ เร็วเร็ว มาพี่เร็ว มาพี่เร็ว ไอ้สิถามนี่เร็ว เร็วเร็ว มาเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว ไอ้สิถามนี่เร็ว เมื่อวานหนึ่งขังเดียวเป็นยังไงเลยฮะ เฮ้ย เร็วๆ ไอ้สิถามนี่เร็ว เร็วๆ มานี่เร็ว ไอ้สิถามนี่เร็ว มันไปขังเดียวเมื่อวานนี้ฮะ <laughs> เมื่อวานนี้ฮะ กัดน้องนะครับ แม่เพิ่นก็เอาไปขังไว้เดียวนะฮะ ขังเดียวเลยนะครับ นู่นไปหาหนูดีนะครับ หนูดีก็หายดีแล้วนะครับ เอา มาอยู่อะไรข้างห้องน้ำเลย นู่น เอา นู่น หากินน้ำแล้ว โอ้ย เอาเท้าลงไปด้วย เย็นก็เย็น นู่นเอ้ย รออีกสักครู่เด้อ หำน้อยเด้อ เดี๋ยวแม่บ้านก็มาแล้ว นาเดีย นาเดียทำอะไรฮะ ฮะ นาเดียมาหาน้องบ่ ฮะ เอ้ย หนูออกไม่ได้แล้ว ฮะ ไอตัวจะตะครุบดิ ฮะ ไอตัวตะครุบอยู่นี่ได้เนี่ย ฮะ ตัวตะครุบได้เนี่ย ฮั่น ฮั่น จันเจ้ามาทักทายบ่ หึ ทักทายหนูดีบ่ <laughs> โอ้ มาทักทายหนูดี โอ้ย อันนี้กับหนูดีไปแล้ว ไปทำหนูดีเด้อ รู้เรื่องนะฮะ ไอตัวนี้นะฮะ ติดผมมากนะฮะ กับพี่โนนะครับ เอ้า ทักทายเร็ว เขาไม่ได้ให้แทะเด้อ มาเล่นกับหนูดี เออ เฮ้ย เจ้าเอ้ย เจ้า ทุกท่านครับ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ